ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 2 พฤษภาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลยใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางตัวเดียว110หน่วย แบ่งปัน6ตัวเดียวนะ แบ่งปัน6ตัวเดียว ก็ ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ Runupบน แบ่งปัน5 8นะแบ่งปัน5แล้วก็แบ่งปัน8นะท่านขี่ท่านแก้ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อย แบ่งปัน9แบ่งปัน9นะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักร้อย หลักร้อยชูน แนวทางใหม่นี้ครับผม890กับ012 ชน0ชน0นะท่านผู้ชมนะ ชน0ชน0ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ โกด Runup บน ท่านขี่ท่านแก่ เบ่งปัน02เบ่งปัน0แล้วก็เบ่งปัน2 02เบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปัน8 4 3 6 5 3 4 3 5 3 8 3 8 4วิ่ง3การ6 3ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน5 4 2 6 5 2 5 4 1 0 2 5 2 0 2ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม หลักร้อย เบ่งปันศูนย์ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์ตัวเดียว ก็ ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็จับคู่ บนลอนะจับคู่บนล่าง เบ่งปัน3 4 5จับ คู่2 3 6 3 9 3 2 4 6 4 9 4 2 5 6 5 9 5อดีตที่แล้วผ่าน2 2 2ต่อไปครับผมใบนี้ใบเขียวนะใบเขียว ก็แบ่งปัน06 05 15 16 05 06 15 16นะท่านผู้ชม แบ่งปัน4คู่ แบ่งปัน4คู่ ต่อไปครับผม ท่านนี้ก็แบ่งปัน เด่น01438จับคู่50 51 54 53 58 07 17 47 37 87นะ ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ แบ่งปันให้พิจารณา01438จับคู่36 90 60 37 91 61 38 93 64 39 93 63 98 88นะท่านผู้ชมนะ ก็ ขอบคุณมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ท่านนี้ก็แบ่งปันอดีตที่แล้วผ่านเปก1เปก5เปก9ผ่านเปก5นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียว คู่92 97 59 92 97 59ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่ง110หน่วยแบบ2ตัว วิ่ง110หน่วยแบบ2ตัวนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปัน58แบ่งปัน5แบ่งปัน8แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในตอนใหม่นี้ก็แบ่งปัน58 ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งร้อยสิบหน่วยแบบ2ตัวอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม49นะ49แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน49แบ่งปัน2ตัว ต่อไปครับผมแต้ม10หน่วย แต้ม10หน่วย2สูตรชูนแต้ม10หน่วยบน แบ่งปันชูน1 7 8 9 1 7 8 9นะ ก็แบ่งปัน ชูน4ตัว4แต้ม ชน4ตัว4แต้มให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ครบรสน8ตัวท่านผู้ชม6 7 8 0 1 2 4 5 6 7 8 0 1 2 4 5 8ตัวนะ แบ่งปัน8ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 8 0 1 2 4 5ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยสู่ แบ่งปันวิ่ง2ตัวเดียว2 5 2 4 5 0 2 5 5 8 7 2 4 3 5 8 6 5 0วิน2 4 5 8 0 7ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม